บทที่ 30 ที่สำนักนางโลม หนึ่งมาเดินลับๆล่อๆมาหาเฮียต๊ง สงสัยเฮียต๊งก็เดินออกมาพร้อมกับสาวสวยคนเดิมที่หนึ่งเคยเห็น ทั้งคู่เรียกรถรับจ้างแล้วพากันขึ้นไป หนึ่งรีบปั่นจักรยานสะกดรอยตามไป ก็เห็นรถรับจ้างพาเฮียต๊งกับหญิงสาวมาที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง แล้วทั้งสองก็ผุบหายเข้าไปภายใน เด็กหนุ่มรีบวิ่งไปโทรศัพท์ที่ตู้แถวนั้น โทรหามุกดา มุกดาเหรอ ฉันเห็นเฮียต๊งกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว เธอมาหาฉันแถวบ้านเช่าท้ายวัดเร็ว และอีกครู่ต่อมา มุกดาก็ปั่นจักรยานมาหน้าตาตื่น ไหนเตี่ยอยู่ไหน พอหนึ่งชี้ให้เห็น มุกดาก็ถลันเข้าไปทันที เฮียต๊งตกใจสุดขีดที่จู่ๆลูกสาวก็บุกมาหาถึงนี่ อาหมวยร้องไห้โฮ เตี่ย ทำไมเตี่ยทำกับม้าอย่างนี้ เฮียต๊งไม่ทันจะว่าอะไร มุกดาก็ถลันไปตบผู้หญิงคนนั้นทันที สองสาวตบกันนัวเนีย หนึ่งรีบดึงมุกดาออกมา ในขณะที่เฮียต๊งก็ดึงสาวสวยออกมา มุกดาชี้หน้าด่าเล่าเล่าเล่า แกนะคนหน้าด้านและยังอายชอบแย่งผัวชาวบ้านนางสารเลว หุบปากเดี๋ยวนี้นะ สาวสวยตวัดแวด แกน่ะสิสารเลว อ๋อ นี่คนเป็นอย่างนี้กันทั้งบ้านใช่ไหม เฮียเขาถึงได้เบื่อ แกกล้าด่าแม่ฉันเหรอ นางหน้าด้าน มุกดาสะบัดตัวหลุดจากหนึ่งออกมาตบสาวสวยคนนั้นอีก สองสาวซัดกันนัวเนียอีกรอบ เฮียต๊งรีบเข้ามาห้าม หยุดพอสักที แล้วไม่ต้องมายุ่งมาตามฉัน เฮียต๊งเดินจ้ำพรวดจ้ำพรวดออกไป ทุกคนตะลึงโดยเฉพาะมุกดา เด็กสาวหันไปกะจะฉะผู้หญิงคนนั้นอีกรอบ แต่ถูกสาวสวยชี้หน้าซะก่อน หยุดนะ หัดสงบสติอารมณ์ซะบ้าง อย่ามาบ้าเลือดแถวนี้ ฉันจะบอกอะไรให้ เฮียน่ะเขายังรักยังห่วงพวกเธอ แต่พวกเธอนั่นแหละ หัดทำตัวให้มันดีๆหน่อย ก่อนที่เฮียจะไปแล้วไม่กลับ ว่าแล้วหล่อนก็เดินเข้าบ้านกระแทกประตูดังปัง มุกดาก็ยืนนิ่ง หนึ่งก็ยืนเซ่อ ดูมันทำสิหนึ่ง มุกดาหวีดลั่น อาจเป็นอย่างที่เขาว่าก็ได้นะมุกดา เราอาจจะวู่วามไปหน่อย ฉันว่าวันนี้เรากลับกันก่อนดีกว่า มุกดาจำต้องเชื่อฟังหนึ่งแต่มีข้อแม้ แต่เธอต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าพรุ่งนี้จะพาฉันมาตามเตี่ยอีก หนึ่งพยักหน้า ฉันสัญญา ส่วนหยา วันๆหญิงสาวก็วุ่นอยู่กับการคุยธุรกิจ เหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักผ่อน เพราะเอกสารที่ชิดชัยเอามาให้เซ็นไม่ตรงกันสักอย่าง ปวดหัวจนแทบจะระเบิด ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าธุรกิจมันจะยุ่งยากขนาดนี้ แล้วหญิงสาวก็คิดถึงคำพูดของไทย คุณจะไม่มาเที่ยวตลาดแสนรักหน่อยหรอ มารอคุณอยู่นะ เพียงแค่นั้นหญิงสาวก็พอจะยิ้มออกมาได้ รีบเก็บข้าวของตั้งใจจะแวะไปที่ตลาดแสนรัก แต่พอไปถึงหญิงสาวกลับเห็นดอกแก้วการบุหนิงอยู่ที่นั่น หยาถอยรถกลับอย่างอารมณ์เสีย นึกค่อนขอดอยู่ในใจ แม่ดาราดังไม่มีการไม่มีงานทำหรือไง ถึงได้มาตลาดแสนรักได้ทุกวี่ทุกวัน หยาไม่รู้หรอกว่าการที่ดอกแก้วการบุหนิงมาที่ตลาดแสนรัก ก็เพราะหล่อนก็มีแผนเหมือนกัน ดาราสาวอยากให้ไทยเข้าสู่วงการเช่นเดียวกันกับหล่อน จะได้มีหน้ามีตาทัดเทียมกันหน่อย หล่อนจะได้ไม่อายใครเขา หากไทยเกิดอ้ออห่อหมกขึ้นมากับหล่อนจริงๆ ดอกแก้วการบุหนิงหาโอกาสชวนไทยมาคุยที่ริมน้ำจนได้ ที่ดอกแก้วมาวันนี้ไม่ได้มาเยี่ยมชาวตลาดอย่างเดียวนะคะ แต่ดอกแก้วมีธุระจะคุยกับคุณไทยด้วย หล่อนเริ่มต้น และทุกอย่างก็ลงล็อกเมื่อไทยถามอย่างสนใจว่า คุณดอกแก้วมีอะไรกับผมครับ คือพี่ๆนักข่าวเขาฝากมาถามอะค่ะ ว่าคุณไทยมีโครงการจะไปทำธุรกิจที่กรุงเทพบ้างไหม ไทยหัวเราะขำๆ ธุรกิจเห็ดเหรอครับ คงไม่อะ แล้วอีกอย่างล่ะคะ เป็นต้นว่า ดาราในแบบ นี่พี่นักข่าวเขาก็ฝากมาบอกแก้วเหมือนกันนะคะว่าถ้าคุณไทยอยากเข้าวงการบันเทิงเมื่อไหร่แล้วก็ได้เลย รับรองคุณไทยจะต้องกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนอย่างแก้ว ก็ไม่อีกละครับ ไทยตอบหน้าตาเฉย แต่คำตอบของไทยกลับทำเอาดอกแก้วกระบุหนิงหน้ามุ่ย ทำไมล่ะคะ ชีวิตที่กรุงเทพดีออกนะคะ สะดวกสบายมีพร้อมทุกอย่างครบครัน ไทยมองดอกแก้วอย่างสงสัย ตกลงภาพที่เจริญจริงของเธอผู้นี้คืออะไรกันแน่ แต่ดอกแก้วไม่รู้ตัวพูดต่อ ถ้าเป็นดาราก็รวยเร็วดี แต่ถ้าคุณไทยไปทำธุรกิจ เผลอๆอาจได้เป็นนักธุรกิจชื่อดังที่ประสบความสำเร็จ ขยายธุรกิจไปทั่วโลก อาจจะได้เป็นถึง Boss of the Year คุณดอกแก้วครับ ยังไงรากเหง้าของผมก็เป็นแค่คนบ้านนอกคอกนาคนต่างจังหวัด ผมชอบวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่กับไร่กับสวน เหมือนอย่างที่คุณดอกแก้วเห็นและรู้จัก ผมไม่อาจเปลี่ยนเป็นใครได้หรอกครับ ไทยอธิบาย แต่เหมือนดอกแก้วการบุหนิงจะไม่เข้าใจ หล่อนถามต่อหน้าตาเฉย แม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ ผมขอบคุณนะครับในความหวังดี ไทยยิ้มอย่างเป็นมิตร แต่ผมก็เป็นแค่นายไทย เจ้าของหอมเห็ดฟาร์ม ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นเองครับ เออ เห็นพ่อบอกคุณดอกแก้วว่าจะมาพักที่นี่ ไทยตัดบท ผมเลยเลือกบ้านของพี่ทองก้อนกับทับทิมให้ บ้านของแกกว้างขวางใหญ่โตที่สุดในละแวกนี้ คุณดอกแก้วจะได้สบาย เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ดอกแก้วจำต้องพยักหน้ารับคำอย่างขัดใจไทยที่สุด เขาช่างไม่อยากเด่นดังเสียบ้างเลย ฝ่ายหยาก็กลับบ้านพยายามหักใจไม่คิดเรื่องของไทยกับดอกแก้วการบุหนิง พร้อมกับการหยิบสัญญามานั่งอ่าน หญิงสาวนั่งเคร่งเครียดหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ไม่นาน เถ้าแก่ก็มาเคาะประตูห้องก่อนเปิดเข้ามา ยังไม่นอนเหรอหยา ยังค่ะ ดูสัญญาแล้วก็รายละเอียดสเปคของที่สั่ง อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะตรงกันสักอย่าง ปวดหัวจังเลยค่ะป๊า ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างลูกเอ้ย ป๊าเห็นช่วงนี้หยาทำแต่งานแต่งาน เอาไหมไปเที่ยวกัน หยายิ้มออกมาได้ ที่ไหนคะ เถ้าแก่ทำท่าครุ่นคิด ตลาดแสนรักไง ไปพักผ่อนแบบโฮสเตย์สัก2-3 วันพอให้หายเครียด แล้วค่อยมาลุยงานต่อ เอากำไรไปด้วย เขาจะได้ไล่หยาตาย หญิงสาวบ่นอุบอิบ ถึงเป็นไทยจะชวน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทั้งตลาดจะชวนหล่อน หญิงสาวยังจำวันที่ถูกไล่ออกจากตลาดแสนรักได้ไม่รู้ลืม เถ้าแก่นิ่งไป พอจะเข้าใจบุตรสาว ที่สุดท่านก็โพล่งขึ้น หยาก็อย่าให้เขาจำได้สิลูก ในตาหยาเป็นประกาย ฉุกคิดไปถึงคำพูดของเถ้าแก่ นั่นสิ ถ้าทำให้ชาวตลาดจำหล่อนไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่เถ้าแก่กำลังรดน้ำต้นไม้อย่างอารมณ์ดี ก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อมีหญิงสาวฝรั่งคนหนึ่งเดินเข้ามา แต่งตัวเลิศมาก ผมสีทองหยิกหยอย แว่นตาสีดำหนาเตอะ ฝ่ายนั้นเอ่ยถาม How are you? I'm fine and you? เถ้าแก่ตะกุกตะกัก อะไรไฟฟ้ายูยู ไอไม่รู้ โอ้ยฝรั่งที่ไหนโผล่มาแถวนี้วะ ท่านร้องลั่น กำไลกำไล ผู้หญิงฝรั่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน เถ้าแก่หัวเราะคิก ถอดแว่นออกยิ้มเพล กำไลอยู่นี่ค่ะเถ้าแก่ เฮ้ย เถ้าแก่ตกใจสะดุ้งโหยง อย่าเพิ่งเฮ้ยค่ะ คอยเฮ้ยตอนที่เจอเพื่อนกำไลดีกว่า ว่าแล้วกำไลก็ตะโกน มิสดอลลี่เชิญค่ะ แล้วเถ้าแก่ก็เห็นนิโกคนหนึ่งเดินเข้ามา ทาปากแดงแจ๊ด ใส่เสื้อผ้าสีสดสด ผมหยิกหยอง ใส่แว่นตาหนาเตอะ เดินโพสท่าออกมา เถ้าแก่ตกใจอีกรอบ เฮ้ย ไปเอานิโกมาจากไหนวะนางกำไล นิโกนั้นถอดแว่นออกยิ้มเพ นิโกที่ไหนก็ลูกสาวป๊าไงคะ เถ้าแก่ทำท่าจะจับตัวหยาแบบกล้าๆกลัวๆ นี่หยา หยาจริงๆเหรอลูก หยาคว้ามับเข้าที่มือเถ้าแก่ ก็หยานะสิคะ ทำไมดำดีสีไม่ตกอย่างนี้ เถ้าแก่ถามอย่างแปลกใจไม่หาย จำไม่ได้เหรอคะ ป๊าเป็นคนบอกหยาเองว่าถ้าหยาจะไปที่ตลาดแสนรัก ต้องทำให้คนจำหยาไม่ได้ เถ้าแก่ตบมือฉาดยิ้มออกมาได้ ท่านจำบุตรสาวไม่ได้จริงๆ เอาเลยลูกเที่ยวให้สบาย ใครบอกว่าหยาจะไปเที่ยวคะ หญิงสาวแกล้งย้อนถาม เพราะกลัวเสียฟอร์มเต็มแก่ หยาแค่อยากไปดูว่าตลาดแสนรักจะดีแค่ไหนกันเชียว อุตส่าห์มีดาราชื่อดังมาโปรโมทให้ถึงที่ ฮึ แล้วคอยดู หยาจะทำห้างของหยาให้เลิศกว่าร้อยเท่าพันเท่า เร็วเข้ากำไล Let's go แล้วหยาก็หิ้วกระเป๋าก้าวฉับๆออกไป ส่วนกำไลก็รีบเลียนท่าหยาเด๊ะๆสองนายสาวมุ่งหน้าตรงไปที่ตลาดแสนรักในคราบนักท่องเที่ยว ชาวตลาดเห็นก็ฮือฮากันใหญ่ว่าตลาดดังใหญ่แล้ว มีฝรั่งกับนิโกรมาเที่ยวด้วย กำไลแอบยิ้มจนหยาต้องกำชับ อย่าทำให้มีพิรุธเข้าใจไหม กำไลรีบ โอเค รับคำ ทั้งสองเดินอย่างสง่าผ่าเผยชมตลาด แต่แล้วหยาก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นเป็นไทยมองมา ชายหนุ่มเดินตรงมาโดยไม่สนดอกแก้วที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ทำเอาดาราสาวต้องวิ่งตาม พอมาถึงเขาก็เอ่ยปากต้อนรับและบอก ที่นี่มีเรือให้คุณนั่งท่องเที่ยวชมทัศนียภาพสองฝั่งคลอง มีผักสดปลอดสารพิษ มีอาหารแนะนำก็คือบาร์บีคิวเห็ด สุกี้เห็ด กระเพาะปลาเห็ดหอม ส่วนขนมหวานก็มีเห็ดวุ้นน้ำมะพร้าว และถ้าคุณสนใจจะพักผ่อนแบบโฮมสเตย์ เราก็มีที่พักจัดให้ ซึ่งรับรองได้ว่าคุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบไทยๆ น่าสนใจมาก หยาพยายามพูดไทยไม่ชัด เป็นความคิดของใคร คุณกับแฟน ดอกแก้วรีบรับคำว่า ใช่ ไทยเสียอีกที่ปฏิเสธ ไม่ใช่ครับ สุภาพสตรีท่านนี้คือดาราดังของเมืองไทย เสียใจนะคะ หยาเน้นเป็นพิเศษ ฉันมาเมืองไทยไม่บ่อยนัก เลยรู้จักแต่ดาราฮอลลีวูด ดอกแก้วหันขวับมองหน้าหยา คุ้นๆ ประโยคนี้เคยโดนด่าที่ไหน ไทยหันมามองกำไล กำไลรีบยิ้มหวานด้วยกลัวความแตก หยารีบกระตุกมือกำไล ไม่กวนคุณดีกว่า เดี๋ยวเราสองคนจะไปเที่ยวกันเอง หยาทำท่าจะก้าวไป เป็นจังหวะเดียวกับกอกล้วยเดินเข้ามาแทรก ฝ่ายนั้นสะดุดก้อนหิน ล้มลงหัวคะมำมาชนหยา หยาเกือบล้ม ดีที่ไทยเอื้อมมือมาฉุดไว้ แต่แว่นตาดำของหยาก็หลุดลงมาจนได้ หยากับไทยสบตากัน และไทยก็ฉุกคิดว่าดวงตาของนักท่องเที่ยวคนนี้ เพราะมีดวงตาชนิดเดียวกับหยา ชายหนุ่มมองอย่างจับสังเกต หยาก็รีบสะบัดมือออก ก้มลงหยิบแว่นมาใส่ในทันที แล้วไทยก็สังเกตเห็นมือของตัวเองมีรอยดำๆ ชายหนุ่มเริ่มสงสัย ร่างสูงใหญ่รีบเดินมาขวางหน้าหยา คุณไม่เคยมาเที่ยวที่นี่ให้ผมพาไปจะดีกว่า แล้วไทยก็เดินนำหน้าหยากับกำไลไปเที่ยวในตลาด จนผ่านซุ้มขายน้ำผึ้งร้านของทับทิมและไทยก็แนะนำ นี่เป็นน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติอร่อยมากเลยครับ ทานกับขนมปังก็อร่อยนะคะ มิสลองชิมดู ทับทิมจัดแจงหยิบขนมปังมาทาน้ำผึ้งส่งให้หยากับกำไลชิม จังหวะนั้นมีมดแดงตัวใหญ่ๆที่มาป้วนเปี้ยนแถวน้ำผึ้ง บังเอิญไต่มาบนแขนหยา มดแดงไต่มาถึงผมหยา ไต่เข้าไปเรื่อยๆจนหยารู้สึกคัน ท่าทางจะเกาไทยก็หันมามอง มีอะไรครับ มดคะมด หยาคันเต็มที่ทนไม่ไหว เกาที่ศีรษะ วิกผมทำท่าจะเลื่อน หยารีบตะครุบไว้ถามเร็วปรือ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนคะ ทางโน้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ไทยเดินนำหน้าหยาไป หยาได้แต่ทำปากขมุบขมิบ คนบ้าทำอย่างกับรู้ทัน ไม่ปล่อยให้หล่อนมีโอกาสเป็นส่วนตัวบ้างเลย ร่างสูงใหญ่พาหยากับกำไลเดินมาส่งหน้าห้องน้ำที่สร้างด้วยไม้จากธรรมชาติดูสวยงามสบายตา หยารีบฉุดกำไลเข้าห้องน้ำบอกอย่างเร็ว กำไลเอามดออกให้ฉันที ฉันคันจะแย่อยู่แล้ว ได้ค่ะได้ กำไลจัดแจงถอดวิกออกให้หยา ส่วนหยาก็ล้างมือ ถอดแว่นตาดำ เกาศีรษะแบบคันสุดๆ กำไลรีบหยิบเมคอัพสีดำมาทาบนมือหยาที่สีดำหลุดออก แต่แล้วหยาเห็นตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อบนเพดาน หญิงสาวตกใจจนเนื้อตัวสั่นเผ่นออกมาข้างนอก ทั้งที่ไม่ได้ใส่วิกและแว่นตาดำ ตลับแป้งสีดำในมือกำไลกระเด็นตกพื้น ด้านหน้าไทยยืนคอยอยู่ ได้ยินเสียงก็หันขวับ หยาวิ่งออกมาพอดี พอเห็นไทยก็ติดดิสเบรก รีบจับหัวจับหน้าตัวเอง ไม่มีทั้งแว่นทั้งวิก หยายืนกั้นหายใจเดินถอยหันหลังกลับไปในห้องน้ำ ยื่นมือเข้าไปข้างใน กำไลแว่นกับวิกฉัน อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ กำไลรีบยื่นให้หยา หยาใส่วิกกับแว่นอย่างรวดเร็ว แต่กลับคันหัวหยุกหยิก หยาค่อยๆกั้นใจถอดวิกออกมาดู สายตาหยาก็หันไปเห็นแมงมุมเดินไต่ขายาวเก้งก้าง หยาร้องกรี๊ดเป็นภาษาไทยชัดเจน แมงมุม แมงมุม อ้ายแมงมุม ไทยได้ยินเสียงภาษาไทยชัดเจนก็นิ่วหน้า หยารีบสวัดวิกผมทิ้งในทันที และวิกของหล่อนก็ตกลงไปในโอ่งน้ำจนเปียกบางส่วน กำไลรีบฉกขึ้นมาสะบัดน้ำออก แล้วจะใส่ได้ยังไงคะเนี่ย ได้ไม่ได้ก็ต้องใส่กำไล หยามองวิกอย่างแหยงๆ เพราะไม่รู้จะเจอตัวอะไรอีก พอสำรวจตรวจตาดูแล้วว่าไม่มีอะไรแน่ๆ หยาก็ใส่ลงไปในหัวตามด้วยแว่น ก่อนจะกั้นหายใจเดินออกมาหาไทยที่รออยู่ พอเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินออกมาไทยก็รีบถาม มีอะไรหรือเปล่าครับมิสร้องเสียงดัง มันไม่มีอะไรค่ะ ไทยพยักหน้ารับรู้ แล้วชายหนุ่มก็เห็นหยดน้ำค่อยๆไหลจากผมของหญิงผิวดำลงสู่แก้ม เป็นสีขุ่นๆดำๆ นี่มิสล้างหน้าในห้องน้ำเหรอครับ หยาพยักหน้าแบบขอไปที แต่ไทยกลับทำท่าตกใจ ตายจริง ในห้องน้ำน้ำต้องสกปรกแน่ๆเลยดูสิสียังกับโคลน แล้วมือแข็งแรงก็ล้วงผ้าเช็ดหน้ายื่นให้หยา มิสเช็ดหน้าหน่อยนะครับ หยาจำใจรับผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำที่หยดลงมาตามผม ส่วนไทยชายหนุ่มรีบผุนผันเดินเข้าไปในห้องน้ำตรงไปที่โอ่ง ตักน้ำขึ้นมาดูก็เห็นน้ำเป็นสีใสสะอาด น้ำก็ใสดี แล้วน้ำที่หยดลงมาจากหัวมิสทำไมจะเป็นสีดำได้ยังไง สีหน้าไทยครุ่นคิด กวาดสายตามองไปรอบๆ แล้วไทยก็เห็นตลับแป้งสีดำตกอยู่ ไทยหยิบขึ้นมามองอย่างแปลกใจ หรือว่า ไทยสาวเท้าเร็วๆเดินออกจากห้องน้ำ ด้านหน้าหยากับกำไลยืนหน้าเสียกันอยู่เพราะหาตลับแป้งสีดำที่ทาหน้าไม่เจอ หญิงสาวบ่นอุบ ทำไงดีกำไล จู่ๆไทยก็เดินถือตลับแป้งออกมาพร้อมส่งให้และจ้องหน้าหยา นี่ของมิกใช่ไหมครับ